ไปครับพี่น้อง จัดรถทำมาหากินนะ ออกรถคอกเพลาลอยกับไอเสม จบที่0 บาท ชุดแต่งแสนกว่าบาทครับผมนะจัดให้สำหรับพ่อพี่น้องชาวไฮ่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรนะแกงัวแกควายขนมันเข่าไฮ่เข่านาเข่าสวนนะไอเสมจัด0 บาทเพลาลอยเบิกใหม่โศกสี่ต้นนะแหนบที่เอาจากแผ่นเออสั่งมาโลดไอเสมจัดให้นะสิเอาจากตับค่าศอกพี่ไอเสมก็ใส่ให้เอาวะถือใจว่าวัยรุ่นฟรีดาวน์ครับนะผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทครับพี่น้อง 2.8 เจพัดปี 19 คอกเพลาลอยเบิกใหม่ครับพี่น้องยาง XD2 เบิกใหม่ครับ ชุดแต่งเป็นแสนจบครบที่เดียวที่ จบครบที่เดียวกับไอเสม0 บาทรับรถบัตรประชาชนใบเดียวครับพี่น้องนะแม็ก 18 เบิกใหม่ยางไล่ไฟครอบเบรกแบมโบ โอ้โห รออะไรอยู่ครับพี่น้องนะพอพี่น้องชาวเกษตรกร อยากได้รถไปทำมาหากิน อยากได้รถไปค้าไปขาย นึกถึงรถคอก นึกถึงรถไปทำมาหาเงิน นึกถึงไอ้เสม เดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ครับพี่น้อง นะฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทครับพี่น้อง โอ้โห สวยๆ กิบๆ ไมล์ 60,000 กิโลเมตร นะ โอ้โห สุดจัดครับพี่น้อง นะเพลาลุงเพลาลอยนะไม่ต้องเสียตังค์เอกสารครบทุกขั้น แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้พร้อม สำหรับผู้ใดรับชมคลิปวิดีโอนี้ไป แชร์ให้เสมรับค่าขนม 5,000 ขันนี้งู นี่รับค่าขนม 5,000 แคปหน้าจอมา รับส่วนลด 20,000 ผู้ใดจองดาวน์0 บาท ปีแรกผ่อน 6,000 หลังนั้นผ่อน 9,000 โอเคป่ะพี่รุ่น ผู้ใดอยากได้รถคอกไปทำมาหากิน แชร์เลยครับพี่น้อง แก้วด้านล่างนะครับพี่น้อง10ท่านแรกนะ10คนแรกเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวสุ่มดีกว่าเพราะว่ามันเดี๋ยวคนอื่นเขามาเบิ้งซ่า นะ10นะเดี๋ยวไอ้เสม10สุ่มแจกเสื้อ10คนคอมเมนต์ด้านล่างเลยแก้วบอรถคอกทำมาหากินแก้วบอเดี๋ยวส่งเสื้อครับพี่น้องคอมเมนต์แก้วแล้วก็แชร์ให้หน่อยเดี๋ยวให้ขนมห้าขนม5,000แล้วก็ให้เสื้ออีกครับพี่น้อง แก้วคอกเพลาลอยแต่งแสนกว่า